พระพวกนี้จริงๆอ่ะมีตำหนิในบล็อก
อ่าฮะ
แต่บอกไม่ได้ ถ้าบอกไปเนี่ยเขาทำเก๊ออกมาแน่นอน
ทำไมครับ <laughs> โอ้โหอย่างนี้น่ากลัวนะครับ
ใช่ ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่องผู้ชายตัวกลมอารมณ์ดี New w a s k a Channel อีกแล้วนะครับก็ก่อนจะไปติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ไลน์ แอด New w a s k a ก็วันนี้นะครับก็ยังอยู่กับผู้ช่วยผมน้องออฟเจ็ดเก้าห้าวันนี้น้องออฟมีคำถามจาก เอฟ ซี มาถาม
สวัสดีครับผมออฟเจ็ดเก้าห้าครับพอดีเทปที่แล้ว on air ไปครับมีผู้สอบถามมาเยอะมากครับเวลาผมไปเจอใครเขาก็ถามครับว่าพระเนื้อเนื้อผงเนี่ยดูยังไง แล้วยันดวงเนี่ยอย่างยันดวงเนี่ยเก๊ระบาดเยอะมากเลยช่วงนี้ดูยังไงให้แท้ดูยังไงให้เก๊ครับอยากจะขอ trick พี่นิวอะครับว่า ดูยังไง ให้แท้ครับเอาเริ่มเริ่มจากยันดวงก่อนเลยครับ
อ่าฮะ อ่าก็พระผงยันดวงเนี่ยนะ
ครับผม
ก็จะสร้างปีสองห้าสองเจ็ด
ครับ
พระผงยันดวงเนี่ยมีทั้งบล็อกนิยมและบล็อกธรรมดาก็ต้องมานั่งดูจากเหมือนดูเหรียญอะถ้ามีก้นหอยขึ้นด้านข้างก็จะเป็นบล็อกนิยม
ครับ อื
แล้วก็
ม
มีแบบบล็อกธรรมดาแต่ตรงนั้นเรื่องราคาไม่ได้เกี่ยวข้องเท่าไหร่
ความสวยอย่างเดียวใช่ไหมครับ
นะ อ่าอยู่ที่ความสวยอย่างเดียวพระผงรุ่นนี้สร้างปีสองเจ็ดก็สร้างด้วยกันหลายพิมพ์มีทั้งแช่น้ำมนต์และไม่แช่น้ำมนต์
อืมครับ ครับ
นะครับก็นี่พระผงยันดวงนะครับ หนึ่งเลย จำหน้าพิมพ์แม่นๆ
ผม
อ่าแต่สำหรับผงเนี่ย ก็จะมีรายละเอียดที่ด้านหลังและขอบข้าง ใช่ไหมออฟ
อืมครับผมใช่ครับ
อ่าและพระทำมาจากเนื้อ
เนื้อปูนครับ
อ่าเนื้อปูนผสมผงอันพระต้องมีน้ำหนัก
ผสมผง พระต้องมีน้ำหนักครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วเรื่องความหนาความบางล่ะครับพี่นิว
ก็ขึ้นอยู่กับบล็อกแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้หนามากความหนาก็อยู่ประมาณนี้แต่บางองค์ก็อาจจะมีที่ไม่ได้เก็บก็อาจจะหนาขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ
ครับ อืมแล้วอย่างผมเห็นที่สนามอะครับตัวเก๊นะครับที่ระบาดนะส่วนใหญ่นะฟองจะเยอะมาก จะเป็นการเทเหมือนแบบว่ามีฟองข้างหลังเนี่ยครับเยอะมากเลยครับใช่ไหมครับพี่นิว
ใช่
แต่ถ้าถ้าถ้าส่วนตัวแท้เนี่ยนะครับหลังก็จะแบบ แน่นๆอย่างเงี้ย ไม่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 มีแบบว่าไม่มีฟองอากาศเยอะอะครับถ้ามีฟองอากาศเยอะผมบอกลอง ลองเดาไปก่อนเลยนะครับว่าพระอาจจะไม่แท้นะครับ
ใช่
ใช่ครับ
เนี่ยทุกองค์เลย นะเดี๋ยวจะขึ้นอินเสิร์ตรูปให้ดูหลายๆรูปก็คือ่
ใช
มีทั้งแบบอ่าอย่างองค์นี้นี่อย่างสององค์นี้
อืม
ก็มีแบบเป็นมีพระธรรมธาตุ
ครับ
เนี่ยก็ดู เห็นไหมการขึ้นพระธรรมธาตุก็จะแตกต่างวรรณะไป
ครับผม
เป็นเม็ดสีเหลืองๆบ้างเป็นเม็ดสีส้มๆบ้างเป็นเม็ดสีขาวๆบ้างนะ
อืม ครับ
คือหนึ่งเลยอ่ะถ้ากลัวจะดวงเก๊ใช่ไหม
ครับ
ศึกษาก่อน นะ
อืม
ดูจากองค์จริงๆหลายๆองค์หลังเนี่ยจะช่วยเราช่วยในการดูของเราได้เยอะมาก
ครับผม
นี่อันนี้เป็นหลังแบบที่มีตายาง
อืม
แบบที่มีตายางนี่พบที่ไหน
พบหลังหลวงปู่มรณภาพเลยใช่ไหมครับ
ใช่ เนี่ยก็จะเจอพระชุดนี้เป็นพระผงที่มีตายางทั้งนั้น
อ
ก็จะเจือเป็นพระที่
ม
เหลือจากที่หลวงปู่มรณภาพเนี่ยแล้วอย่างองค์เนี้ยมีจุดฟ้าๆเห็นไหมอ๊อฟ
อ่าครับผม เขาเรียกว่าผงตะไบไหมครับพี่นิว
อ่า ใช่มีผงตะไบผสมอยู่ในเนื้อ
ถ้าเกิดอย่างนี้ดูง่ายเลยครับ
อ่ามีผงตะไบใช่ไหม
ใช่ครับเจอที่ไหนจ่ายตังค์ก่อนเลยครับ
คนทำเก๊มันจะทำออกมาไหมไอ้จุดฟ้า ไม่เหมือน
ไอ้ไอ้นี่ก็ยังไงก็ไม่เหมือนแล้วครับผมว่านะอย่างด้านหลังอย่างการเทการอะไรครับเพราะนวัตกรรมทุกวันนี้ผมว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ
ไม่เหมือน ใช่
อย่างการเทเมื่อก่อนผมว่า
เอาเอาว่าเอาว่าง่ายๆคือถ้าไม่ใช่คนที่เคยช่วยหลวงปู่เท
ครับ ครับ
ไม่ใช่คนในสมัยยุคนั้น ทำนะ
ครับ
ไม่เหมือน
อ
เพราะไม่รู้เทคืนิคในการเทอ่ามาดูพระผงหลวงปู่ทวด
ม ข้างบัว
ข้างบัว
ครับผม
นะเนื้อผงอันนี้ก็ทำปีสองห้าสองเจ็ดเหมือนกันออฟ
อืม
ก็เนี่ยอันนี้เป็นชุดแช่น้ำชาหมดเลยแต่อันนี้ไม่แช่น้ำชาก็มี
อื ม ครับ
ดูจากความคมนะจะคมมากแล้วหลังเนี่ยผงยันดวงเนี่ยออฟโอ้โหไม่ได้คล้ายกันเพราะ
เหมือนกันเลยใช่ไหมครับพี่นิว
เหมือนกัน
ใครเป็นรุ่นนี้คือซื้อซื้อได้สองรุ่นละ
อ่ะใช่เนี่ย
ใช่ฮะ
พระผงยันดวงกับพระผงบัวข้างนะครับอ่า
อ่าฮะ อ๋อถ้าเกิดผมเป็นยันดวงนี่ผมซื้อข้างบัวได้แน่นอนเลย
ใช่
อ๋อ
เนี่ย เหมือนกันเป๊ะเลยกรรมวิธีในการเทคือกรรมวิธีการเทเดียวกันแบบก็คือแบบเดียวกัน
แล้วถ้าอย่างนี้ทำมาจากบล็อกอะไรอะครับพี่นิว
ก็เอาเหรียญไปกดในบล็อกยางพารา ใช้ยางพาราเป็นแม่พิมพ์เนี่ยพระผงบัวข้างเนี่ย
อ๋อ ครับ
อยู่ทำเหมือนพร้อมกัน เสกพร้อมกัน
ครับ
ราคาต่างกันเป็นเท่าตัวถามว่าเป็นพระที่ตอนนี้ราคายังไม่สูงมาก
ครับ
แล้วก็น่าเก็บมากๆพระผงบัวข้างเนี่ยก็เห็นบางเพจก็ประมูลกันหลักขึ้นหลักหมื่นแล้วนะสวยๆถ้ามีพระธรรมธาตุนี่หายากกว่าเหรียญอีกนะ
โอ้ ย
เนี่ยครับอยากให้อยากให้หลายๆท่านได้เห็นนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปอิน่เสิร์ตหลายๆรูปให้ดูว่า
ใช
เนี่ย พระผงบัวข้างเนี่ยเป็นพระที่ค่อนข้างมีเสน่ห์
ที่ที่ผมกับพี่นิวมาอธิบายให้ฟังนะครับจะบอกก่อนเลยนะครับให้ท่านผู้ชมฟังว่า หนึ่งเราต้องศึกษาก่อนคือกรรมวิธีในการทำก่อนครับถ้าเรารู้กรรมวิธีในการทำเนี่ย ส่วนพระผงเนี่ยเราก็จะจะเดาธรรมชาติของการทำได้ถูก
ใช่
ใช่ไหมครับพี่นิว
ใช่พระมีอายุสร้างตั้งแต่ปีสองห้าสองเจ็ดตอนนี้ก็สามจะสามสิบปีไหม
ใช่ โอ้โหใช่ต้องสี่สิบครับ
สี่สิบปี สี่สิบปีก็พระเนี่ยมีความเก่าความแห้ง
ครับ
ไม่เหมือนกับพระที่เพิ่งทำเก๊ออกมา
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่ามันจะเนอะเนอะถ้าของใหม่
ครับ
นะเพราะปูนมันยังไม่เซ็ตตัวเนี่ยอย่างองค์นี้สวยมากนะพระพวกนี้จริงๆอ่ะมีตำหนิในบล็อก
อืม อ่ะฮะ
จะบอกไม่ได้ ถ้าบอกไปเนี่ยเขาทำเก๊ออกมาแน่นอน
ทำไมครับ <laughs> จริงเหรอพี่นิว
เอาจริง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 
โอ้โหอย่างนี้น่ากลัวนะครับ
ใช่จริงๆมีตำหนิในบล็อกนะครับตัวเก๊ก็เก๊เก๊ออกมาก็เป็นบล็อกเดียวกันหมดของเก๊เนี่ยก็ถ้าเห็นเนี่ยออกมาปุ๊บยกขึ้นมาอย่างอย่างอย่างผมเห็นบ่อยๆเนี่ยออฟ
อืม ครับ
ก็จะรู้เลยว่าอ๋อเนี่ยเป็นพิมพ์เก๊อ่า
อืมครับ เพราะส่วนใหญ่พระหลวงปู่นี่ก็อยู่ในยุคประมาณสองกว่าสามกว่าก็นวัตกรรมก็เริ่มมาแล้วนะครับใช่ไหมพี่นิว
ใช่ แต่ว่าวิธีการมันไม่ได้ปั๊มเครื่องไงมันไม่เหมือนกับพระปั๊มเครื่องที่ใช้ถอดแล้วก็กดได้
อื
แต่นี่เป็นการเทเอาปูนผสมผงพุทธคุณ
ม ครับ งาน handmade ว่างั้นเถอะ
งาน handmade ใช่
ใช่ครับ
ก็จะมีการเก็บตะไบใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไปที่อีกรุ่นหนึ่งท่เป็นรูปเหมือนหลวงปู่วันนี้อยากมาแนะนำรุ่นนี้จริงๆอ่ะพุทธคุณเหมือนกันหมดอยู่ที่เราอธิษฐานเลยออฟถ้าเราเชื่อมั่นและศรัทธานะอธิษฐานเอานี่
อืม นะคีรับ ใช่ครับ อธิษฐานต้องมาพร้อมกับปฏิบัติด้วยนะครับ
อ่า
ใช่ไหมครับ
อันนี้เสมาผง
ครับ
มีขอบข้างบน
อันอันนี้ถอดถอดมาจากเหรียญหล่อปะครับ
เหรียญหล่อเสมาสองห้าสองสอง
อืม
อ่าอันนี้วันนี้เอามาให้ดูก็คือแบบมีมีขอบอยู่ด้านบน
ครับ
อ่า ก็จะค่อนข้างหายากก็จะมีทั้งปั๊มตายาง
ครับ
แล้วก็ไม่ปั๊มตายาง
อืม
อันนี้สร้างปีสองห้าสองสองอ่ะ
เท่าเท่ากับเหรียญหล่อเลยเหรอครับ
ก็ทำเหรียญหล่อเสร็จก็หลวงปู่ก็ให้มาถอด
โอ
เหรียญหล่อส้มัยก่อนอ๋อปีสองห้าสองสองออกทำบุญที่วัดองค์ละสองร้อยแต่พวกนี้หลวงปู่แจกฟรีพวกนี้ก็เลยมูลค่า
ถูกจ้ะ
คือต้นทุนในการเท
ไม่ไม่แพงมาก
ไม่แพงหลวงปู่ก็แจกได้
แจก
แบบ ไม่มีขอบ
อ่าครับไม่มีขอบอันนี้
ไม่มีขอบด้านบนนะนะ
ครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นทรงเสมาเลย
อ่าฮะ
อ่า
ครับผม
เหมือนกันหลักการในการดู
โอ
ก็เหมือ้นกันหลังก็เหมือนกัน
ครับ
หน้าก็เหมือนกันแต่ความคมชัด
ครับ
แบบไม่มีขอบ อย่างนี้จะตื้นกว่า
อืม
แบบมีขอบ แสดงว่าอันไหนสร้างก่อนกัน
แสดงว่าไหนสร้างก่อนกันอันนี้ป่ะครับ
ใช่ก็ต้องแบบมีขอบที่ด้านบนเนี่ยจะสร้างก่อนคือสร้างก่อนเนี่ยก็คือสร้างไล่ๆติดติดกันมาในปีเดียวกันแต่ว่าบล็อกมันอาจจะตื้นลง
มีขอบ อื
ใช่ไหม
มแต่แบบสมบูรณ์นะผมบอกท่านผู้ชมเลยนะถ้าสมบูรณ์นะหายากมากเลยนะครับ
แล้วมันมีแบบมีพระธาตุด้วยนะ
โอ้โห
แบบจี๊ดๆนะ
จี๊ดเลย
มีแบบมีพระธาตุเดี๋ยวจะขึ้นอินเสิร์ตให้ดูแบบอย่างนั้นอ่ะ
ครับ อ่า
ยิ่งหายากขึ้นไปอีก
โอ้โห
ที่ขึ้นพระธาตุ
ครับผม
แต่ส่วนใหญ่ก็มีเป็นเกล็ดเล็กๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอ่า
อืมโอ้อย่างนี้ผมแนะนำเลยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
แล้วราคาพวกนี้ยังหลักพันเอง
คือใครที่หาเหรียญหล่อไม่ได้นะครับ ผมแนะนำเป็นพระผงเนี่ยครับ
พุทธคุณเท่ากัน
พุทธคุณเท่ากันครับหลวงปู่สร้างเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะต่างกันแค่ค่าความนิยม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ต่างกันแค่จำนวนครับ
ใช่
<laughs> ครับผม
นี่
อ่าอีกพิมพ์นะครับอ๋อ
นี่อันนี้ก็ปีสองสองเหมือนกัน
อ่าครับผม
อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมข้างบัวเนื้อผง
อ๋อถอดมาจากเหรียญหล่อเหมือนกัน
อันนี้ขอบบาง
อืม
อันนี้จะสร้างปีสองห้าสองสอง
ครับ
อ่าอันนี้เป็นแบบขอบบาง
อืม
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ถ้าเข้าใจกรรมวิธีการเท
ครับ
หลังเหมือนกันเป๊ะ
อืมคล้ายๆกันเลยนะครับเหมือนกันนะครับ คือเมื่อก่อนต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนเมื่อก่อนเวลาหลวงปู่ปล่อยเช่าพระที่วัดนะครับเขาใส่ถุงกันนะครับใส่ใส่ถุงใช่ไหมครับพี่นิว
ให้บูชา ถุงละร้อยถุงละสองร้อย
ใส่ใส่ถุงมัดแกงเราเนี่ยใช่ไหม
ก็คือหลังหลวงปู่มรณภาพหลังหลวงปู่มรณภาพแล้วอ่ะหลวงลุงดำท่านก็จะหาเงินปัจจัยสร้างพิพิธภัณฑ์ให้หลวงปู่
ครับ อืม ครับ
ก็อย่างถุงละร้อยเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีพระผง
อ่าฮะ
อ่ามีเหรียญบ้างหรือถุงละห้าร้อยก็จะมีตะกรุดถุงละพันมีตะกรุดอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ โอ้ ใช่แต่แต่ผมฟังคนเก่าคนแก่มานะครับคือเวลาไปเช่าที่วัดนะเขาบอกว่า ถ้าเกิดถุงไหนมีพระพรหมเนี่ยถือว่าโชคดีมากเลยจริงไหมครับพี่นิว
อืมก็แล้วแต่ก็บางทีก็จะเป็นพระพรหมเกศา
อ๋อ
หรือว่าพรหมพิมพ์กลางส่วนพระพรหมพิมพ์ใหญ่ไม่ค่อยเจอในถุงเท่าไหร่
นี่ก็เลยเป็นเหตุผลเหตุผลหนึ่งที่ทำไมพระหลวงปู่ถึงไม่สวยสมบูรณ์
ใช่
ใช่ไหมครับเพราะว่าในการตอนที่ปล่อยเช่าครั้งแรกเนี่ยคือตอนที่หลังหลวงปู่มรณภาพเนี่ยครับคือ ปล่อยเช่ามาเนี่ยคือใส่ถุงแล้วมัดเฉยๆครับไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรป้องกันไม่มีถุงซิปเหมือนสมัยนี้ถูกไหมครับใช่
น้อยน้อย
ใช่ครับเลยหาสวยๆยากมากสวยๆเลยถึงแบบว่าเช่าหากันมีราคาแพงอยู่นะครับ
อ่า อ่าแล้วนี่วันนี้องค์สุดท้ายของวันนี้
ใช่ อ่าครับ ครับผม
ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมข้างบัวขอบหนาหลังหนึ่งดอกับหลังเรียบ
สี่เหลี่ยม ครับ
อันนี้ไม่แบบขอบหนา
อ
ขอบหืนานี่สร้างปีสองห้าสองเจ็ดอ่าแต่ทุกวันนี้ก็จะเจอน้อยลงแล้ว
ม อื
เพราะว่าก็ไปอยู่กับ
ม
ผู้ศรัทธากันเกือบหมดแล้ว
โอ้โห
บางคนไปเจอในเว็บนะครับเขียนบอกพระก้นโอ่งอย่างเงี้ยออฟที่มีค่าฝุ่นเนี่ย อันนี้ไม่ใช่พระก้นโอ่งนะอันนี้พระปากโอ่ง อยู่ข้างบนก็คือพระก้นโอ่งเนี่ยเนี่ยจะลักษณะขาวอย่างเงี้ยจะสะอาดเลยเพราะอยู่ข้างข้างล่างแต่ปากโอ่งเนี่ย
อ๋อ ฝั่ง อ๋อ ครับผม
ที่จะมีคราบฝุ่นเนี่ย
อืมคืออยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนแล้วเอามีปูนปูนฉาบไว้แล้วก็โยงสายสิญจน์ไปที่กุฏิหลวงปู่
แล้วก็มีฝุ่น อ๋อปูนฉาบไว้ อ๋อ
อันนี้ปีสองห้าสองเจ็ดเนี่ย อย่าเข้าใจผิดนะครับอย่างเงี้ยเรียกพระปากโอ่งไม่เรียกพระก้นโอ่ง
อืม
ที่มีฝุ่นมีคราบดำๆเนี่ยก็คลาสสิกไปอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ ครับ
นะ
ส่วนใหญ่พระหลวงปู่คลาสสิกครับ
ใช
ผมว่านะถ้าเกิดคนมาศึกษาในเรื่องพระผงของหลวงปู่นะครับก็ไม่แพ้พระผงวัดอื่นนะผมว่านะ
่ นี่ อย่างนี้เก๊ยากด้วย
ใช่ครับ
จะทำยังไงให้ฝุ่นขึ้นมาเกาะจับนะเพราะว่าโอ่งมันก็มาเปิดปีประมาณสี่เจ็ดสี่แปดแล้ว
โอ้โห
ใช่ไหม
ครับ
ทำมาประมาณยี่สิบปีถึงมาเปิดโอ่งนี่แล้วก็อีกอันนึง
อืม อ่าอันนี้ยากเลยอันนี้หายากเลยผมบอกเลย
อันนี้ อันนี้ก็เป็นเนื้อหายาก
ครับผม
อันนี้เป็น สี่เหลี่ยมข้างบัวเนื้อซีเมนต์เทา
อืมครับผม
อ่า ก็กรรมวิธีในการเทเหมือนกัน ใช่ไหม
แต่แค่ส่วนผสม
แค่ใช้ปูนคนละแบบ
ใช่ครับ
ไออันนั้นใช้ปูนขาว
เขา
อันนี้ใช้ปูนซีเมนต์เทา
อืมซีเมนต์เทานี่ใช่ซีเมนต์โบกบ้านเราถูกไหมครับ
ซีเมนต์สร้างบ้านเนี่ยแหละ
<laughs> โอ
เนี่ย
้
ก็วันนี้นะครับมาไขข้อกระจ่างเรียบร้อยแล้วก็ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง add ไลน์ New w o r d Scare นะครับทักมาคุยกันมีอะไร อยากจะปรึกษาสนใจจะมาเช่าพระกับนิวหรืออยากจะปล่อยพระให้นิวบูชาก็ทักมานะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ